มาถึงวันนี้เรายากที่จะปฏิเสธแล้วนะคะ ว่าสื่อออนไลน์เนี่ยมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราละ วันนี้ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ วันก่อนนะคะ ไปเห็นว่าเขาขายเครื่องมือขูดหินปูนเองที่บ้าน อ่านแล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงพวกเรานะคะ บางครั้งเราอาจจะซื้อไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่อยากจะบอกจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ว่าการขูดหินปูนตัวเองที่บ้าน มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ เพราะอันตรายผลเสียมันจะมากกว่าผลดีนะคะหมอนิดอยากจะแชร์แบบนี้ค่ะ การที่เรามาขูดหินปูนที่บ้าน เราถามตัวเองก่อน ว่าเราดูหินปูนเป็นหรือเปล่าคะ ถ้าเราดูหินปูนเป็นดูคราบพลักเป็นตั้งแต่แรก จริงๆแล้วเราจะต้องแปรงฟันได้สะอาดกว่านี้ เราจะไม่มีหินปูนนะคะ เพราะว่าหินปูนมันเกิดจากคราบพลักที่เราไม่ได้แปรงนานถึง 14 วันนั่นพอหินปูนขึ้นแล้ว เราแน่ใจเหรอคะว่าเราดูหินปูนเป็น เราจะขูดมันได้หมด เอาจริงๆนะคะ หมอนิดเนี่ยยังไม่เคยแม้แต่จะคิดเลยค่ะ ว่าจะหยิบเครื่องมือที่คลินิกมาขูดหินปูนให้ลูกให้สามีเองที่บ้าน เพราะอะไรคะ ที่บ้านไฟมันก็มองไม่ค่อยชัดค่ะ มันจะขูดให้เกลี้ยงเนี่ยเป็นไปได้ยาก มันต้องใช้ไฟของยูนิตทำฟันแสงสว่างมากพอ และต้องอาศัยความชำนาญของผู้ขูด มองเห็นชัดเจน นอกจากนี้หินปูนที่จะมองเห็นชัดๆเลยเนี่ย มันจะอยู่เหนือเหงือกใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมนะคะ มันมีหินปูนใต้เหงือก เวลาคุณไปขูดหินปูนน่ะ คุณหมอเขาขูดให้ทั้งเหนือเหงือกและใต้เหงือก ใต้เหงือกเนี่ยคุณมองไม่เห็นนะคะ คุณหมอเขาจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญของเขาและประสาทสัมผัสในการสัมผัสเอาหินปูนออก ซึ่งถ้าคุณทำเองที่บ้าน คุณไม่มีทางขูดหินปูนใต้เหงือกได้แน่ๆ และถ้าคุณขูดหินปูนเฉพาะเหนือเหงือกออกไป สมมุติคุณเก่งมากเลย ขูดหินปูนเหนือเหงือกได้หมด แต่ใต้เหงือกคุณไม่ได้ขูดเลย มันก็จะยิ่งเป็นผลเสีย เพราะเหงือกมันจะรัดตัว แต่หินปูนใต้เหงือกยังคงมีเชื้อโรค ยังคงทำให้เกิดกระดูกละลายตัว ทำให้เหงือกอักเสบได้ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยค่ะ สิ่งที่แย่ที่สุดที่หมอห่วงเลยนะคะ ก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ เพราะเครื่องมือที่คุณขูดนั้น คุณไม่ได้อบฆ่าเชื้ออย่างดีพอ เชื้อก็เข้าไปตามกระแสเลือด เข้าไปตามบาดแผลที่คุณขูด ความคมของเครื่องมือที่คุณไม่ทันระวัง มันก็อาจจะบาดเหงือก ทำให้เหงือกเป็นแผล มีเลือดออก จนกระทั่งเลือดไหลไม่หยุด กบปาก และคุณไม่สามารถที่จะหยุดเลือดนั้นได้ด้วยตัวเอง เห็นไหมคะ ว่าผลเสียที่ตามมา มันไม่คุ้มกับสิ่งที่คุณจะได้ประหยัดค่าขูดหินปูนไปเลยนะคะ มันไม่มีทางที่คนธรรมดาจะมาขูดหินปูนได้ดีไปกว่าหมอฟันที่เขาเรียนมาตั้ง 6-7 ปี มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ อย่างอื่นเรื่องเสริมสวย เช่น ตัดผมตัดเล็บเราอาจจะพอทำเองได้ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องร้ายแรง อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดีกว่าค่ะ หมอนิดก็ขอจบสาระดีๆแต่เพียงเท่านี้ด้วยความเป็นห่วงทุกคนนะคะ อย่าไปซื้อมาลองเลยค่ะ มันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีจริงๆนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย